มันขวาจะออก
โอ้ กลางกลางเนียนกลางเนียนกลางเนียน
หน้ากากหลุด
ไปเดี๋ยวค่อยเล่นมันเพิ่งเกิด สวยซาเล้งเฮ้ยซาเล้งกูหลุดเว้ยวันนี้ซาเล้งกูไม่หลุดเลยเว้ย ซาเล้งกูล้อดีแล้วไปดิโดดป่าเลยโดดป่าเลยพี่ซับให้
ไม้ไม้ไม้
ทำไมอ่ะ
รู้กันไม้ไม้
วิ่งไปดิวิ่งวิ่งไป
ไม้ตายไม้ตาย
ขวาออกตาย
ไม้อีกตัวไม้อีกตัว
อัดคลิปก็สนุกนะเว้ย
พี่เห็นบนตัวหนึ่งไม่รู้โดดยัง
โอ้โห
ตรงไหน
ยิงไม่โดนกลาง กลาง
กลางแล้วนะกลางนะ ขวา ตายหมด
ขวาตายหมด
บน
บนโดดตาย
ตาย
กลางโดด
ตาย
ตาย ขวาตาย
ตาย อุ้ยเฮีย
โอ้ยเหี้ยกลาง
มันโดดลงมาพี่มาวิ่งเลย
ตายเคลียร์เคลียร์เคลียร์เราคุมเหมือนเดิม
ปาเขาได้หน่อยพี่จะยืนกลางอ่ะยิงชนะกลางแม่งมันว่ะ
ที่ใครวะเนี่ยมายืนทับเลน ห้าดาว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
บนโดดบนโดด
โอ้โหไม่ตายไม่ชะงัก
เจ็บ
ขออภัยนะ
อุ้ยกลาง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 
เอาเลยเอาเลย
ตาย
ขอออกตัวขอ
เจ็บเจ็บ ขวาเจ็บแล้ว
เฮ้ยบน ตาย บางผมนั่นนะพี่ เนี่ยไม้เป็นที่อะไรวะโดนไม่ค่อยจะ ใจล่างอยู่บน ใจล่างอยู่บน
เฮ้
ตาย
ว่า
เออตอนผมเข้ามา
ใคร
เอฟ
เป็นยังไงอะไรวะซูพิม
โอเค
ใช่ผมจะซื้อรหัสใหม่มาแล้ว
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
มีความเล่นแล้ว
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะโอ้โหเยอะเลย
300
มาพี่จะไปเจอคนเจอเขาอยากรู้จัก
สีแดง มีบาเขียวมี คอยเวฟประมาณ1,200 เรามีความเล่นแล้ว สรรหาตั้งนาน
ขอไม่ออกขอไม่ออก
ห้องไหนนะพี่
กลางตึงอยู่
ห้องไหนจะไปยิงพี่
ห้อง 33
มันตึงมันตึง สามสามมันตึงแล้ว
บนนะบนบนโดด
แต่
อยู่หลังหน้าหลังแดงเลย
ไม่มีใครออกมาแล้วอย่างเงี้ยไม่อยู่ในหลังเขื่อนนะกูดูแล้วอะ ไอ้ใหม่ไม่ปากดีว่าดันบ้างดีดันบ้างดี
มีตัวนึงนะไข่ไม้อะ
โอ้โหเฮียวิ่งมาแม่นดูด้วย
ไม่ควรวิ่ง
โอ้โหเสียงแบบนี้นะ
อะไรนะ
เอ๊ะไอ้ใหม่กูเอาแล้วไอ้ใหม่กูเอาแล้ว มาออกหมดเลยว่าไอ้ควาย ที่มึง
โอ้ยเซิร์ฟหนึ่งยัดไม่ได้
กูนาเด้ง รู้สึกว่ามึงถือปืนหนักๆปะ
ไอ้นั่นปะเนี่ย
ไม่ออก
คน
ไอ้เป่าตังมันมานอนทำอะไรนะ
คนลงจับ
อยู่ๆมันมานอนบนตัวเอง
โอ้โหของเต็ม ของ
ไอสกายไลน์สกายไลน์เต็ม หลังสองพี่ไมโดน
สวย ออกไปหมดแต่พวกมึงก็ฝืนนะ
อ๋อ
โดนตองควงกูบ้างดิควายไงล่ะตองควงกูก็สู้นะเว้ย
สกายไลน์เจ็บตาย
กูไม่ต้องทำอะไรเลยกูก็โดดเล่นเลย
ด้วยเอ้ยมา
เป่าตัง
เฮ้ยโดนตองควงกูเกือบตาย ใครอะชื่อเอเหรอ
ใช่
ทำมาเนี่ยมาเสียท้อไปรุ่นมันไม่มีกฎหรอ
ลองซอมบี้ดิ
เอ้ยพอยิงพวกกูหงายท้องทุกคนเลยอ้าวกดซิกเนเจอร์หัวแคนไปแล้ว
ผมไม่รู้ใครมาผมโดดลงไปแล้วมันเกิดไม่รู้ ถือมีดไปด้วยประกัน รู้จักคำว่าไม่ได้ออกจากบ้านไหม ทำให้ดู
นี่มันก็ไม่ได้ออกจากบ้านแล้ว โอ้กระโดดเป็นกุ้งเลยเอกู
ไม่
โอ้
โดดนัก เมกาเซ่สีดำ
ก็ต้องยิงมายืนเฉยๆอะ
รอจังหวะเขาโดดเขาก็ไม่โดดสักที
ไม่โดนกูก็ไม่ยิง
ไม่โดดหรอกกูคุม เนี้ยไม่โดดง่ายๆหรอกบอกเลย
ยิงไม่ออกยิงไม่ออก
<laughs>
บน เอาดิบนไปรับกูก็ล่าเอาโทษที
โอ้
บนเกิดสอง
เฮ้ยขวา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 
บนเกิดสอง
โอ้
เอา
โห อะไรอ่ะ
ใครขวางกูวะ
โหมันอยู่เดียว
เนี่ยกูตายแบบไม่รู้ตัวไอ้เหี้ยแม่งหน่วง
เฮ้ยเอ้ย
เฮ็ดแม่งเอ้ยเป็นเหี้ย
โดนเบนจาม่าไปดีเนี่ยเบนจาม่าตัวหลักเมื่อวานตัวเพื่อน อยู่กลาง เฮ้ยโลอุ้ยหน้าแผล
โอ้ยสองนัดไม่ตายนะ
โดดอาคิอาคิออก
นี่ ตีบวกเกาะว่าไง
คนขับช้าอย่างว่าปืนโอ้ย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 ยอมยอมยอม
อ้าวจะวิ่งมีดมาหาเนี่ย
เอามาดิมาดิครับ
ลูกหมดไอ้เหี้ย ขอฟันหน่อย
อะไรอะไรอะไร
โอ้โห
ลูกหมดเหี้ย
ยิงหัวกูเลย
บนละบนโดดล่าง โดดไม้บนโดด
แค่อะไรเนี่ยทำมาคดี
ลำนำ
เฮ้ย
สองตัวเบนจาม่าขอเก็บละกัน
ออก
แย่งได้ตัวเดียวเอง